สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกท่านนะครับที่มาเจอคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับทางทีมงานช่างไฟไทยนะครับได้มาให้บริการลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับมาไกลถึงจังหวัดหนองคายกันเลยทีเดียวนะครับอยู่ ที่ไหนของประเทศไทยนะครับทีมงานเราก็ไปนะครับไปถึงทุกที่นะครับเมื่อลูกค้านะครับ ได้โทรสั่งนะครับขนาดหม้อแปลงไฟฟ้านะครับห้าร้อย kVA นะครับคือเป็นการเช่านะครับในสต็อกนะครับทางทีมงานเราไม่มีนะครับก็คือแกะกล่องของใหม่ให้เลยกันทีเดียวนะครับเบิกของใหม่ให้เลยนะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดห้าร้อย kVA นะครับเบิกของใหม่ให้เช่ากันเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับแล้วก็มาส่งให้นะครับพร้อมการติดตั้งนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับก็คือ มาให้บริการถึงที่นะครับอยู่ ภาคไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับเรายินดีให้บริการนะครับถ้าท่านใดนะครับได้ชมคลิปการรีวิวของทางทีมงานช่างไฟไทยเรานะครับก็สนใจนะครับติดต่องานนะครับดูที่ข้อมูลใต้คลิปนะครับ ว่าติดต่อเบอร์โทรนะครับแอดไลน์สอบถามกันก่อนได้ปรึกษากันก่อนได้นะครับว่าควรใช้หม้อแปลงแบบไหนไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับทั้งภายในภายนอกนะครับแล้ว และ ระบบไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงนะครับครบวงจรนะครับทั้ง เช่านะครับแล้วก็ซื้อขาดนะครับหรือจะเป็นพวกตู้นะครับตู้ไฟนะครับครบวงจรจริงๆนะครับ ลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับยินดีให้บริการนะครับข้อมูลอยู่ใต้คลิปหรือจะไปติดตามที่หน้าเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ที่เพจช่างไฟไทยนะครับที่ขึ้นให้เห็นที่หน้าจอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องช่างไฟไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ